สิไปหาขุดจิโปมเมื่อให้แม่เฒ่าพี่น้อง
กินข้าวอิ่มได้มึงเนี่ย ก็
สองเดือน
แปดสิบเดือนเลยพ่อแม่ ให้คอยเฮ็ดแน่เอียฝนตก
มันอื่นน่ะนะ ว่าเฮ็ดเฮ็ดก็บ่เฮ็ด
เอียง หัวเขามาแดงหัวแกงง่ายผมก็เฮ็ดอยู่
ว่าเฮ็ดเฮ็ดนอนซื่อๆ
โอ้ ท้องคือข่อยแท้
แม่เฒ่าข่อยก็ ก็มีบุญ แม่เฒ่าข่อยก็ลาปากแล้วแม่เฒ่าข่อย ก็ก็ลูกเคยขุดจิรอให้กินก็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 คักแล้วแหล้วแม่เฒ่า
เก ย โอ้ย ใส่โดด
ลพบุรี อะมี
ให้กะว่าดบ
อะมีแต่สิ่งมีแต่ มีแต่ลิง แต่ถ้ารักจริงๆอะมีแต่เรา
เย้ เขาบ่ตายจิบ่
โอ้
เอาเอียงก็เอาเอียงให้เขากินเลย
หัวเผาโทงไผบ่เคยกินพี่เนาะ
คอยนี่แหละ
มีแต่เจ้าฮะบ้านนอก ในเมือง
ตอนนี้เป็นยังไง สิมาให้โซ่ตอนนี้บ่จ้ะ
อีหยังจมอีหยังเด้อ
จมยังหรอกจมน้ำหลูมันพัว
ไผผัวจ้ะ
ไป
ไผผัว
พูนอยู่พูน
ใช้อยู่หุ่นใส่ สีไม่ใช่
อยู่ภูผาป่าดง
หืม
ไปหน้าห้วยน้ำกัดน้ำเกิดกินตีน
เอา สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับคำแซ่และน้องรัฐเก่าเนาะก็คือ สิไปหาขุดจิโปมเมื่อให้แม่เฒ่าพี่น้องเพราะว่า อีกสองมื้อพี่น้อง อีกสองมื้อ
ได้สักสิบมื้อเลยเนาะมื้อ
เมื่อหาแม่เฒ่าเนาะ อีกสองมื้อเฮาสิเมื่อหาแม่เฒ่าเนาะก็เลยว่าสิขุดจิโปมเมื่อพาแม่เฒ่าเนาะเพราะว่า น้องรัฐว่าของโปรดของแม่เฒ่าเลยเนาะ อันจิรอจิโปมนี่เพิ่นน่ะ ประมาณ สี่ห้า โตก็อิ่มละคาบหนึงเพิ่นน่ะเนาะเฮาก็ มีก็เลยอ่าคิดคอนเทนต์ว่าเออต้องขุดจิโปมจิรอมาให้แม่เฒ่าเออแม่เฒ่าสิดีใจสิหยองนะ
พอได้โดนขาดอกมาว่าสั่น อ่ะ เอ้ยสิพันขาสง
สวัสดีกล่องเขานี่
สบายดี
อืม
โอ้ สูงก็เนาะ
อืม พันขึ้นสูงๆจะบ่เขียว อืม อยู่ตรงไหนตรงหน้าคือเก่าพี่น้องเพราะว่าเฮาสิเดินทางไป พุทธหน้า Khamseng หน้าหน้าหน้าเก่าหน้าห่างเนาะหน้าที่ว่าบ่ได้เฮ็ดด้นเนาะ ก็เลยว่าสิเดินทางไปหน้าตัวนั้นเนาะเพราะว่าจีรอ
อ้ายมันดีด
จีรอจีโปมไล่แน่อยู่หน้าตัวนั้นเนาะก็เลยว่า
ไม่เปลี่ยนกันเกือบเฮ้ย
หึ
เปลี่ยนเกือบกัน
มันนะ
เอานี่มันดีดพอนี่อะ
บ่
เอามา
มาขอห้อมบันหนึ่ง
โอ้โห
มาขอห้อมบันหนึ่ง
มาเกือบ
เอามา
เอามาเกือบ
คนละบาทมา
โอ้
มันจะบ่กินเปียกจะห้อมขอบาทหนึ่งขอห้อมจะบาทหนึ่ง มา
บ่ เอามาเกือบมันดีดนี่อะ
มาห้อมคนละบาท
มุดกัด
ไปพี่น้องไปเจอกันอยู่พุ่นนะเนาะตอนนี้เราก็เดินทางมากระแดดแน่พี่น้องเป็นเวลา
มาขอเขาเป็นหนาเลย
เป็นเวลาสองโมงเนาะสองโมงกว่าพี่น้องสองโมงแรงนี่แหละ บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เนาะถ้าได้ก็ไม่เท่าก็ลาปากไป ถ้าบ่ได้ก็บ่ได้กิน <laughs> ไป
ตัดเอาใช่ ตัวเบือกนั่นเป็นได้เหรอมันจังไง เบือกนั่นเป็นยังมันจังไง
นะ
เอาเขามาจังไง
เรียกแล้วนะ
เงินทองอีกหลายๆ ก็มักใหญ่ไว้ก่อนแหละ
ไม่ย่างไง
อ้าว
ฮะ
เออ โอ้โห อืมรอนี่ สั่ง บอกผัวเขาโดดจ้ะ
บอกว่า
เอาปืนมายิงจะตาย
บอกว่านั่นได้แหละ
อืม
ว่าเขาเฮ็ดหยังกะ ฮะ
จะเอาเขามาทรมาน
<laughs> ไปทรมาน
เบิ้งที่เคี้ยวเขาเคี้ยวเขานี่
หน้าหน้าบ่
อืม
หน้าบ่เขียวเขาเขียวเขา
คอยนี่แหละ
นี่ก็คือดามเสียมพี่น้อง
บ่แม่นไหวบ่
เออกะดามเสียมแหละ
ก็ว่าไหมบ่แม่น
นะ เออไปทางไหน ไปทางไหน นี่สิไปกันที่
โอ้ยหมดกัด แล้วล่ะ เบิ้งข่อยสิเฮ็ด
ยังยัง โอ้โหเด็ด
เบิ้งให้ข่อยเฮ็ดนะ
เบิ่ง
ให้ข่อยเฮ็ดแน่อีหยังฝนตก
มันอื่นน่ะนะเอาว่าเฮ็ดเฮ็ดก็บ่เฮ็ด
อิหยัง หัวเขามาแรงหัวแก้ง่ายผมก็เฮ็ดอยู่
อืม เอาว่าเฮ็ดเฮ็ดนอนซื่อๆ
อิหยัง โอ้ หาหมกได้จ้ะ
อ้าวนอนก็ว่าลามก
จะสั่ง เออกู
อืมเดี๋ยวมันจะ
เจ็บนะเว้ยเฮ้ย โอ้ย แน่ พี่ตาอยู่บ่
เดี๋ยวไว้ได้เลย
ต้องให้มันเอี่ยมเอี่ยม
มันเฮ็ด แหลมๆลงไป
เฮ้ย
มันจะแหลมขึ้นแล้วก็สวยลงไปเลย
ไม่สวยว่ะ มันตรง
โอ้ยบ่ได้กินบ่ได้อยากแหละ
โอ้ ยเนาะ อีสานกัน
ท่านกินท่านอยากน้ำหมูอยู่บ่
อีหยังกันเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ ไม่ จะสั่ง เอ้ย มันบอกเปียกก้นเลยนี่ แห้งแห้งแห้งเปียก
ฮะ
เจ้าก็เยอะสีแดงตี
เออ
ย่างท่านไหนฮะ
นั่นน่ะโคตรยาวโคตรเบิ่ง
เซ่ ดีดี ดีเดี๋ยวมันก็หน่อยเดียวน้อยเดียวเด้ นี่นะใหม่นี่นะ
อาทิตย์เธอจะคือ
นี่ดิ
อ่ะ
เข้าผ่านี่อ่ะ อันนี้ตั้งขึ้นนี่ โอ้ จักขวบมันด้วย
ไป
ได้เลย คุณลองพูดบ้างเหมือน สันๆเนี่ย จะมาสันๆ
ไปไปพี่น้อง
เพื่อเอา
อาเชียได้เดินอ่า หาเราขุดควายกิโลเลยเนาะควายจิโปมแล้วเนาะพี่น้องนี่แหละนี่ก็คือทุ่งนา
เด้อ
Khamseng เองพี่น้องนี่เดี๋ยวสิพาน้องรัดไปเบิ่งเนาะ ที่อัน
อ่ะเขาจะว่าได้เฮ็ด มาด่วน
หน้าคอยไผสิเฮ็ด
อ่ะ เป็นอ้ายแต่เพื่อนนี่เด้
สิพาน้องรัดเบิ่งเลาะเบิ่งเนาะเพราะว่า Khamseng ก็คิดไว้ว่าอยากเฮ็ด อยากเฮ็ดหยังหลายอย่างเนาะอยู่หน้าตัวนี้เนาะ
เฮ็ด เออ
ถ้ามีทุนนะนะพี่น้องอยาก อยากจกน้องเนาะเอารถเอารถจ้างรถเข้ามาจกน้องเนาะ
ใกล้โพดเฮ้ยใกล้โพดอย่าคิดอย่าคิดเฮ็ดแต่หน้าก็แล้ว
จกน้องแล้วก็เลี้ยงปลาก็ได้พี่น้องหรือว่า
มันไกลมันยาก
เลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่หยังพี่น้อง
เฮ็ดเป็นฟาร์มเห็นบ่
ไปไปไป จะสิพูด
เออ
เอามาสั่นถือเอง กุบคือบ่ใส่เอา
หนัก
อืม จะพูดบ่ได้กินดอกมันนี่
เออจะเห็นแต่กระบอกดิ เป็นภาษาให้เว้าให้ว่า มันนี่
เลาะพี่น้อง บ่ทันได้โฟโต้เนาะกำลังสิเริ่มออก
ใช่บ่เห็นเลย
แค่นี้บ่ค่อยบ่ค่อยมีนะเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่ซั่นน่ะ
รู้สึกไปไกล
งัว
รู้ดูขึ้น
<laughs> ใส่เขียว
ไม่ได้ของเนี่ย <laughs> กินข้าวอิ่มได้มึงเนี่ย ก็
สองเดือน
แปดสิบเดือนเลยพวกนี้ ว่ามันออกอยู่ เก้าปีเลย
สิบเก้าปี
แน่ปล่อยแกควายนง อ่ะอ่ะอ่ะเฮ้ยอ่ะ
ตัวหนึ่งบ่แม่นควายหนึ่ง
โอ้ ท้องคือข่อยแท้
ไม่เท่าควายก็ ก็มีบุญ ไม่เท่าควายก็ลาปากแล้วไม่เท่าควาย
<laughs>
ก็ลูกเคยขุดจิรอให้กินก็ก็ก็คักแล้วแหล้วไม่เท่า
เก ย โอ้ย สิบ่มีแม่เฒ่ากันน้องเขาก็ย้อนจะบอกจังซี่แหละ
เป็นยังไง
บอกบ่ม่วน นี่ก็เป็นอีดีซะดอก ก็ ใจดีแต่ดุบ่ได้ใจดีเด้อ
ยาละลูก คน
ให้เอากุจิรอให้เอากิน
เอาสิ
เบิ่งเบิ่งข้าวโพดเบิ่ง
ฮะ
เบิ่งข้าวโพดนี่
โอเค
อีหยัง เบิ่งคำคมนี่ยังวะ บ่ดีบ่
โอ้ยเนาะ
เอาอ่านเบิ่ง
ยับไปใกล้ๆยับไปใกล้ๆ
แห
ยับไปพุ่นจะเบิ่งถือกล่อง
อ่านเบิ่งนี่
รถ
ใส่โดด
ลพบุรี อะมี
ให้กะว่าดบ
อะมีแต่สิ่งมีแต่ มีแต่ลิง แต่ถ้ารักจริงๆอ่ะมีแต่เราเฮ้
เย้
ยเนาะ เอา ไปเลย
เอา เอา นั่นใคร คนคนคน
ไปเลย ยูทูบเบอร์ เป็นไง
<laughs>
มานำกล้วย เช่นกล้วยภูเขาเช่นไหนเช่นกล้วยภูเขาท่านะ ขั้ว
กล้วย
คือบ่บ่เห็นบ่มีนะบ่เห็นขั้วนะ
นี่ทานส้ม คุดมากงกวาง
สองโต้เด้อยู่นี่ตัวหนึ่ง
เออเดี๋ยว มันเปียกมันบ่ทันอันนี้ แข็งแห้งปานใดเนาะ เอียง พูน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 โหโหโหเห็นบ่ นี่โหโห แม่นบ่นี่อ่ะบ่แม่น
มันมีลายเนาะ มันสลัดทดสอนก็
ว่า มันอยู่เป็นแบบครอบครัวใหญ่โดดนั่น
ตัวไปแต่ไหน
อ้าว แต่เบิ่งอยู่วันเดียวไปเท่าใด
ขอบคุณหมด
มันมีกิ๊กมีสูเด้อยู่ไหน
เอาเบิ่งแกะเบิ่งกินเบิ่งนี่พี่น้องมานั่งนั่งเศร้าเมื่อยเนาะ
เริ่มเริ่มเสียงแข็งเลย
มามานั่งเศร้าเมื่อยกุจิรอเนาะได้ประมาณ
เมื่อยเมื่อยน้ำพุดเมื่อยน้ำกล่อง
<laughs> กล่องสิตายพี่น้องกล่องเมื่อยน้ำกล่องก็ปานนั้นเด้อ ข้างเลยอยู่
ห่างเลยแล้ว เคาะก็เคาะสิเฮา
น้องเพิ่นบ่เคยกินพี่น้องเฮาก็เลยอันพันมาให้น้องไปกินลงเมืองเนาะหัวเผาโทงพี่น้อง
ฟันฟัน
เออหัวเผาโทงเนาะน้ำบานน้ำเมืองเฮาลายอยู่นี่ดิ
เออ
ปอกกินเบิ่งเลยมันเป็นอะไรเลย เดี๋ยวมันจะลีลา
อ่ะแกง
ทีมผลปอกกินทุกคนเดี๋ยวไว้นี่
โอ้หมดตะหน่อย
กล่องสีขาง
ขายเดี๋ยวบ่
นี่พี่น้อง
ก็คำไป
อืม
จำแจวเนาะ
แล้วแต่ผู้มัก
เอามันแก้บ่ได้นี่
โอ้ยเนาะ เบิ้งสิปอกให้กิน
บ่ได้กินดอกถือกินเลยสิเปียกว่า
กูหันจะยังกินมาเลย
เออ อันสิเป่าจะหันยัดใส่ปากกันเลยซะ
ยำยำยำมันก็ยำเบิ่งรสชาติ
อืม เข้ม
อ๋อดีดี
เข้มขนมอย่างนี้
ยำกับขนม
มันเป็นแบบพวกพวกพวก แบบเป็นอิหยังวะ เขาบ่ตายจิบ่
โอ้ย
เอ้ยเอาเอียงก็เอาเอียงให้เขากินเลย
หัวเผาโทงไผบ่เคยกินพี่เนาะ
คนนี้แหละ
หรือแต่เจ้าบ้านนอก ในเมือง ในเมืองใหญ่เจ้า
เขาบ่ตายเลย เดี๋ยวให้ลูกเลยพวง
ว่าบ่โทรมันก็คักตัวพี่น้อง
เป็นแบบกุ้นเปลืองข้าว มันเป็นโป๊ะอ่อนๆเลย
มันสิมันกว่าหั่นตัวนั้นมันสิบ่อันนั้น
เออ อร่อยมั้ยขมๆฝาดๆขม
อืมตัวนั้นมันจะออกผาดๆเนาะขาวเนาะเปลือกโตโต เนี่ยว่านวลอ่อนๆมันนะพี่น้อง
ๆแล้วเอาไปจ้ำกินก็เจียวเนาะ
แต่ตัวนี้มันสิออกแบบ ออกหวานๆเนาะ
กินไปกินมาก็คือกินอืม ผักบัวเนาะ ตัว ผักบัวแน่มันตัวอ่อนๆเลย อืม
อืมพี่น้อง
มันจะกกมั้ย มาพัด
พันเอานี่นี่เนาะ
ไม่บ่น
นี่
เออ
หัวน้อยมันจะกินอะไร สิ
ค่ะ
โน่ติดใจแล้วหาอยาก อยากกินอีกแล้ว
เอา
ว่า
ไปคุดไปเอา
เออเดี๋ยว <laughs> ติดใจ แต่ว่าเราคุดจิรอ
มันอยากกินน้ำเนี่ยนะไปเอามา
คุดจิรอ
มันแก่ นี่เนาะ ก็เห็นอีกแต่ควายเด้เห็นโตแด ได้อยู่สี่หาโตเพื่อได้เมื่อปนให้แม่เฒ่ากิน
ถ้าว่าขาบหนึ่งสี่ห้าโตก็อิ่มเอ้า
ก็
ได้สักสี่ห้าโต
จักระเบาโตใจกับบ่จัก
อันนี้ค่อยเก่ามั้ง
บ่มี ไป สู้ๆมันหายากอีหลีเด้อ นี่ อยู่ไปอยู่หน้าจะมาเสียซะเลยนะ
เพิด
<laughs>
<laughs>
พุดจีดอเลย
แม่งยังมีเอิญ
แมงขนอน
แม่งขนน อืม
จะเอิญอีสร้างบ้านจ้ะ
ฮะ
บ้านจะเอิญเนี้ย
เอิญบ่
อืม
มันขนน
<laughs> มันต่างกันวันได้แต่ เออมีจุบอีก อ่ะอ่ะพุด เพื่อว่ามันมาจีบจีดอดิ <laughs> อีสั่งไหนพอแห้งเอาแต่ใจอยู่ อ่ะกึย เออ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 
เอาเขา
โอ้ยละแม่นว่า โอ้โหดูว่าพระอาทิตย์
เป็นไง
ตาจะบอดไหมเนี่ยแต่ตา
อีเฮ็ดเสีย เสียตังค์ได้ดีก็บ่ ฮะ
โอ้ยจะเป็นบอกเป็นว่า นี่นี่นี่
ที่นับให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
ใส่ ใส่จักโต ผมไม่เห็นตังกล่อง จักโต มืออื่นเด็กออกเด้อให้มีเด็กเป็ดเด็กยังก็บอก
อ้าวมื้อนี้วันพุธบ่
เออ จะว่าวันเอง
กำลังอ่อน อัน
วันเอง
พฤหัสมื้ออื่น บ่แม่นเลย
โอ้ย
อ้าว เราคิดว่าวันพฤหัสมื้ออื่นบ่แม่นบ่ซั่น มา
ต่อ เรียนมาสิบสอง
เบิ่งเบิ่งสินับให้เบิ่งมันเอาออกบ่ได้มันเต็ม โอ้ย
อืมตายได้สร้างหอไม่เท้าค่ะ บ่ได้กินดอก เฮ็ดตู้
สองสี่หกแปดสิบ สิบสอง สิบสองสิบสามสิบสี่เทิงอ่า เมกิโนน
นี่ขนาด
แมงขนูน อยู่รอสิบสามโตเมกิโนนตัวหนึ่งเป็นสิบสี่
เกิน
แล้ว
ป่านจะเป็นร้อยสองร้อยเนาะ หาสิบตัวยังบ่ได้
มันบ่เห็นควายพี่น้องมันหายากเนาะฝนตกพี่น้องโอ้ แต่สิบสี่ตัวนี้เราก็เอาไปป่นเนาะไปคั่วแล้วก็ป่นพี่น้องโอ้ครับ
ใส่น้ำได้หลาย
เป็นวัดวะ
น่ารักเก่า
วัดบ่แม่นบัด
เดี๋ยว เดี๋ยว ฮึ ฮึฮึติดก็
นี่แหละพี่น้องก็มาอยู่เอ่อเนาะมานั่งเสมอเนาะว่าสิได้กลับเมื่อเที่ยงเนาะ
อยากกินน้ำ
อ่า น้องเพิ่นอยากกินน้ำเนาะว่าสิไปต่อกะ
บ่ได้เอาน้ำ
กิโลมันก็หายากพี่น้อง เพราะว่า ฝนมัน ตกเลยมันก็คอยกิโลมันก็ฝนตกแล้วคอยกิโลมันก็ยุบลงมันก็ท่มเนาะเฮาหาบ่เห็นพี่น้องมันอยู่นำเงาใหม่เนาะ อะไรพี่น้องก็บ่มีหยังไรเนาะมื้อนี้ก็คือเว้าหั่นแหละมาขุดจิรอให้แม่เฒ่าเนาะ
จำพอเราแซง ก็บ่ได้
ก็บ่ได้พี่น้อง
บ่ได้เมื่อ
จักสิได้มื้อแล้วบ่ก็
พูดจนมันไหน
ขุดโฮมไว้โฮมไว้มื้อละสิบ ยี่สิบโตเนาะฮอดร้อยจังมื้อ
โอ้โหสิบ่เป็นเดือนเหรอ
ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องเป็นกำลังใจเนาะติดตามคำแซงนี่เด้อพี่น้อง ติดตามคลิปชมคลิปต่อไปเนาะเจอกันคลิปหน้าพี่น้องบาย
อืมในหัวจะเป็นจะสิเด้อ บ๊ายบาย ไปปิด โอ้ย ลูกไปปิด นี่นี่นี่ นี่นี่
เอาเด้อครับเด้อ
กันแหละโอ้ย เจ็บมันเป็นอีหยังหนึ่งนี่โอ้ยเนาะ มันอะไรก็ต้มให้มันว่ามันค้าง โอ้
เฮ็ดที่เลย
สัตว์ชั่ว